สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะแหม่มจะชวนเพื่อนๆมาทำก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าไม่ชอบน้ำตกก็ไม่ต้องใส่เลือดก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ทำเหมือนกันค่ะ สูตรน้ำซุปนะคะทำเหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงน้ำซุปนะคะ แบบนี้นะคะ จะใช้ได้ทั้งหมูและเนื้อนะคะแหม่มก็ซื้อแบบนี้กลับไปญี่ปุ่นด้วยนะ นี่ค่ะ เห็นห่อขาวๆนี้ไหมคะ เราก็แกะห่อออกมานะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมเข้าไปนะคะ ทุบกระเทียมก่อนแล้วก็ใส่เข้าไป แล้วเอาเครื่องเทศทั้งหมดนี้นะคะ ไปคั่ว คั่วให้หอมแล้วนะคะ ก็มัดเข้าไปในผ้าขาวบางนะคะ มัดไปแล้วก็เอาไปใส่ในหม้อน้ำซุปได้เลยค่ะ แต่ต้องคั่วก่อนนะคะ จะได้หอมค่ะ แล้วก็จะต้มกระดูกเล้งก่อนนะคะ เพื่อให้น้ำซุปหวานค่ะ ก็ใส่ซอสปรุงรสลงไปนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะใส่รสดีนะคะลงไปค่ะ
ไม่
หรือว่าจะใช้เป็นผงก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยก็ได้ค่ะ
นี่
ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ จะใช้รากของขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็รากของผักชีนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ ทุบๆ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อน้ำซุปค่ะ น้ำซุปของเราจะได้หอมๆนะคะ แล้วก็จะแช่น้ำไว้แป๊บนึงนะคะ แล้วก็จะเอามาลวกน้ำค่ะ เสร็จแล้ว ลวกไม่ต้องนาน เส้นก็สุกแล้ว ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูจะสไลด์บางๆนะคะ เวลาลวกจะได้นุ่มๆนะคะ แล้วก็มีตับ แล้วก็ลูกชิ้นหมู แล้วก็เลือดนะคะ ก็ทำเป็นน้ำตกเนาะ ถ้าจะกินเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ สูตรน้ำซุปนี้ใช้สูตรเดียวกันได้เลยนะคะ แต่เพียงเราเปลี่ยนเป็นเนื้อเท่านั้นนะคะ แหม่มก็จะเอาหมูเนี่ยค่ะไปลวกเนี่ยค่ะ หมูหั่นชิ้นบางๆแค่นี้เอง อันนี้หมูไม่ได้หมักอะไรนะคะ เลือกเอาหมูที่สดๆ เพราะว่าเราจะ คงความสดนะคะ ความหวาน แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปลวกค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ลวก เสียงโนอะเรียกนะ หมูที่เราใช้นะคะ เลือกเอาเป็นหมูสันคอนะคะ แล้วสไลด์บางๆเนี่ยลวกแค่นิดเดียวนี่ แค่นี้นะ นุ่มมากค่ะ ไม่ต้องหมักอะไรเลย เราเลือกที่สดๆนะคะ ค่ะ ลวกน้ำเดือดๆนะคะ แป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ โอเค โนอาลวกเรียกใครละลูก ป้าไม่อยู่ลูก ลวกในหม้อน้ำซุปนะคะ น้ำซุปจะได้หวาน โอเค ก็ใส่ตับไป เราจะไม่ใส่เยอะนะคะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวอร่อยก็จะใส่เครื่องไม่เยอะเท่าไหร่ เสร็จปุ๊บแล้วก็ลวกลูกชิ้นเนาะ คนละ3ลูกพอ ลวกนิดหน่อยก็สุกแล้วลูกชิ้น
กูกดอย่างวะเนี่ย
นี่ค่ะลูกชิ้นนะคะ เราก็ลวกในหม้อนี่เหมือนกัน รากติดรากผักชี โอเค เรียบร้อยสัก3ลูก แล้วถ้าจะกินน้ำตกเดี๋ยวเราก็เอาเลือดใส่กระบวยนะทำน้ำตกนะคะก็จะใส่เลือด สักนิดหนึ่งในกระบวย นี่ค่ะเห็นไหมน้ำตกข้นๆเลย โอเค ค่ะลวกเสร็จแล้วนะก็ใส่ กระเทียมเจียวสักหน่อยค่ะแล้วก็ใส่ กระเทียมเจียวไปตามชอบนะคะแล้วก็พริกไทย ก็ปรุงเหมือนที่เราชอบเนาะ แล้วก็ใส่ ถั่วงอกไปนิดหน่อยถ้าชอบโหระพาก็ใส่ได้เนาะกินคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเรือเลยอันนี้ก็เนี่ยค่ะตั้งโอ เสร็จแล้วนะคะแล้วนี้ก็เป็นเครื่องปรุงค่ะ เราก็จะปรุงตามชอบเลยอันนี้ พริกน้ำส้มดองเนาะสักหน่อย พริกป่นสักนิดนึงน้ำตาล แล้วก็น้ำปลา อ้าวเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะเห็นไหมก๋วยเตี๋ยวหมูอันนี้แสงมันจะไม่ค่อยมีเนาะ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะคะน้ำใสก็แค่ไม่ใส่เลือดก็เป็นน้ำใสแล้วเนาะที่ไม่ต้องใส่เลือดถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ทำเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะทำง่ายๆเนาะเดี๋ยวลอง ทำทานดูนะคะ แมลงวันเริ่มเยอะแล้วนะคะเข้าหน้าร้อน หน้ามะม่วงเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวไปเล่นกับโนอากันค่ะ
โอ้โนอาดู โนอากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตก โนอาไหนหันมาให้แม่ดูหน่อยสิ โอ้
แม่อยากจะรู้ของผมค่ะไม่ผมอะ
โอ้โหกินนี่ถึงขั้นต้องถอดเสื้อเลยอ่ะเดี๋ยวเสื้อเปื้อน นี่หน้าร้อนแมงวันมันเยอะต้องเอามาคุม
อืม ใช่ใช่
ตืดจืดไหนไหนไหนโนอาหันมาดิ ตืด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 
โยกโยก
ตืดโนอา ตืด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 
สายย่อเนี่ย
มาแล้วอุ้ยหน้าดำไปหมดเลยไป อิ่มยังโนอาเดี๋ยวไปล้างหน้าลูก
น้องอะขอจมูกเขาหน่อยที่น่ะ
มีพี่มาเล่นกับโนอาด้วย
น้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
แมว ไม่
กลัว
ลูกไม่ต้องกลัวมัน
กัด
แมว
ไม่ทำมันไม่ทำลูก
พี่เพลงแกว่ง
ใจดี
เอเอเอพี่เพลงเร็วลูกเร็วเอเอเอ โอ้โห
เฮ้ยเก่งเก่ง
โอ้ดูแกว่ง
ฮะ
อันนี้
ฮะ
อ้อมหนู
<laughs> ผ้า
ผ้า
เอาอะไรลูกเอาน้ำแข็งไหม
เอาผ้าให้น้อง
เอาผ้าไหม
เยี่ย บอกน้องหมายถึงว่าโอ้
จะให้น้อง เห็นน้อง
โอ
โหตาใจดีจังเลย้ล่ะ
ใจดีจังเล
ตา
ย
ย อ๋อน้องน้อง
เออ
นี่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 
เน่เน่ไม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 ่โนอาอย่า
ไม่ไม่ไม่
น้อง no no no
แย่ง <laughs> อย่าแกล้งนะ
<laughs>
งงโนอางง
น่ารัก
น่ะน่ะน่ะจะไปแย่งพี่ก็อยู่เห็นไหม
นั่นป้อนน้องไอ้นั่นป้อนพี่
โนอาชอบแกล้ง
น้องอ้อมมาขายของได้เลยแม่ค้า
ไอตัวเปียกเนี่ยชอบแกล้ง
เดี๋ยวขึ้นไป หมุนพัดลมไปให้เด็กก่อน
ชอบแกล้ง
Gibt besser, oder?
อ๋อหนูเอาไว้นี่แล้วเหรอลูก
เขาเห็นน้องร้องเมื่อกี้เขาถามว่าน้องดีขึ้นไหม
อ๋อ เออ
ดูสิโนอาปิง <laughs> ดูทำหน้าตลกตลก
ถ้าทางใจดีเนี่ยเนาะ
ใจดีได้พ่อถ้าใจร้ายได้แม่